สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะ ในการสั่งของใน TikTok ค่ะ แบบเก็บเงินปลายทางกันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากทำตามกันแล้วนะ เดี๋ยวพลอยนะคะจะมีการทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านของพลอยนิดนึงนะคะ กับร้านที่ชื่อว่า alocha.shop นะคะเดี๋ยวพลอยจะขึ้นโชว์ไว้ให้ตรงนี้นะสำหรับใครนะคะที่อยากไปกดสั่งซื้อก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์กันไว้ให้ที่ข้างล่างเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครพร้อมที่จะไปดูวิธีการสั่งของใน TikTok แบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งของใน TikTok เนอะก็ให้เรานะคะ เข้าไปที่ตัว TikTok ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านของพลอยเองนะสำหรับใครที่อยากช็อปเป็นพวกตัวเสื้อผ้านะคะ ก็สามารถมาช็อปได้นะคะ ก็อันนี้เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะ ที่แบบดูคลิปวิดีโอเรารู้สึกว่าอยากสั่งของนะคะ เพื่อนๆมันจะมีตะกร้าอยู่ด้านข้างตรงนี้เนอะให้เราเนี่ยกดตะกร้าด้านข้างไปได้เลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะพออยากได้เป็นเสื้อตัว bodysuit ตัวนี้เนาะก็ให้เรานะคะ กดไปที่ตัวเสื้อ bodysuit ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนให้กดคำว่าซื้อตอนนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสีแล้วก็เลือกไซส์ที่เราอยากได้ได้เลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะพอจะเลือกเป็นตัวสีดำแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เรานะคะ กดคำว่าซื้อตอนนี้ได้เลยค่ะพอเรากดซื้อตอนนี้แล้วนะคะ เขาจะมีให้เราเนี่ยเพิ่มเป็นตัวชื่อแล้วก็ที่อยู่นะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยพอขอเบอร์ข้อมูลชื่อที่อยู่เอาไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนมาดูตรงวิธีการชำระเงินค่ะ วิธีการชำระเงินนะคะ ทุกคนก็จะมีหลากหลายเลยเนาะแต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเลือกกันเป็นแบบเก็บเงินปลายทางค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะ ติ๊กไปที่คำว่าเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะ เช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ ว่าสินค้าที่เราสั่งซื้อเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ หลังจากนั้นค่ะเช็คยอดเงินนะคะแล้วก็กดคำว่าทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะพอเรากดทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะออเดอร์ของเรานะคะก็จะถูกนำส่งนะคะ ไปให้กับตัวร้านค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็สามารถรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะแล้วก็รอให้เขาเนี่ยมาส่งที่บ้านได้เลยนะคะแล้วเราเนี่ยก็รอจ่ายเงินที่ปลายทางนั่นเองค่ะทุกคนวิธีนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งของใน TikTok แบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ทำตามกันได้เลยค่ะโอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนในช่องของพลอยนะคะ ยังมีวิธีการนะคะเกี่ยวกับ TikTok นะคะอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถไปดูได้ในช่องพลอยเลยนะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะเปิดร้านใน TikTok นะคะแล้วก็วิธีสมัคร TikTok Shop เป็นยังไงในช่องพลอยก็มีเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย